อยากให้มาดูนะเพราะว่ามันก็เป็น CG ฝีมือของคนไทย ใครที่อินกับจักรวาลสัตว์ประหลาดอะไรผมแนะนำเลยให้ลองมาดูเรื่องนี้
พอได้แล้ว
สวัสดีครับ ชื่อเบนจามินวานีนะครับ ก็รับบทเป็นฟิลฮะเป็นพี่ของเฟรมคือจริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็นห่วงน้องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยว่าด้วยความที่แบบน้องเป็นโรคลูคีเมียด้วย เขาก็จะค่อนข้างมีความ aggressive เรื่องการที่น้องเขาจะต้องทำตามกฎที่พี่วางไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยฮะจริงผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวแมลงอะไรเท่าไหร่ แต่ในเรื่องอ่ะตัวฟิลเขาจะมีความเป็น phobia แล้วก็มีความเป็น OCD อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำการบ้านตรงนั้นนะครับด้วยความเป็นนิ้งก็แล้วก็พอมาเล่นเรื่องนี้ก็ค่อนข้างไม่ได้ต้องกังวลเท่าไหร่กับความที่แบบว่าไม่เคยมีน้องไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยนิ้งเขาก็วางตัวค่อนข้างโอเคแต่หลักๆก็จะเป็นซีนที่เข้ากับนิ้งตอนที่โดนตะขาบเข้าสิงแล้ว เพราะว่าซีนนั้นน่ะบทมันจบเพียงแค่ตรงนั้น แต่มันก็มีการ improvise เกิดขึ้น แต่อันนั้นไม่ได้เตรียมกับนิ้งด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบ magic moment อะไรบางอย่างนั้นประมาณนั้นแล้วมันก็ยังอยู่ในบริบทของตัวหนังด้วยมันไม่ได้โอเวอร์ไปแล้วมันก็ชูซีนนั้นให้มันดูมีอะไรที่มันตื่นเต้นมากขึ้นดู real ขึ้นนะ ทั้งที่มันเกี่ยวกับตะขาบ
คุณคือผู้ต้องสงสัยนะครับ
เพราะปกติเขาน่าจะคิดว่าแบบพอถ่าย CG อย่างเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพวก green screen อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีเลยก็ต้องใช้จินตนาการล้วนๆแบบเตะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมกันนิดนึงแบบมองไปที่ที่เดียวกันเพราะจะมีซีนที่ตะขาบตัวเล็กๆเนี่ยจะมากันหลายๆตัวเราก็ต้องค่อนข้างมองไปที่เดียวกันแล้วก็จินตนาการไปพร้อมๆกัน ยากอยู่เหมือนกันฮะเพราะว่ามันต้องเตรียมกันก่อนมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องมันต้องสื่อสารกันหลักๆผมว่ามันคือการเข้าสิงของตัวตะขาบการที่เขามาทีเยอะๆเรารู้สึกว่าพอคนเห็นอะไรที่มันแบบตะขาบที่แบบเลื้อย mechanic ในการเลื้อยไต่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราดูเราก็รู้สึกว่าจั๊กจี้ปกติพอดู teaser กับเรื่องอื่นๆเราจะเดาได้ว่า teaser มันจะเป็นประมาณไหนแต่พอมันเป็น CG รอบเนี้ยเหมือนได้ดูใหม่อะเหมือนเราได้รื้อทุกอย่างใหม่แล้วก็ดูอีกบริบทหนึ่งไปเลย รู้สึกแบบลุ้นตลอดเวลาในการที่เราดู teaser พอมันเป็น CG ไปอะไรเงี้ยมันคือ innovation ในรูปแบบของวงการหนังเรารู้สึกว่าคนที่ทำหนังเรื่องนี้เขากล้าเหมือนกันนะที่จะทำ CG เพราะว่าหนึ่งใช้งบเยอะแล้วก็ต้องเตรียมตัวค่อนข้างดีมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า อยากให้มาดูนะเพราะว่ามันก็เป็น CG ฝีมือของคนไทย มันน่าจะมีอะไรที่แบบเป็นเนื้องานของคนไทยอะ The 100 ร้อยขาวันนี้ในโรงภาพยนตร์